วันนี้พี่เห็นออร่าคนที่จะมงหรือยัง
ก็ยังยังไม่เห็นใครที่แบบพุ่งแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้น้องๆพัฒนาให้มากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ตอบยากมากๆ เพราะทุกคนเนี่ยมีศักยภาพจริงๆ
ค่ะ
มันยังก็ สิ้นเดือนน่ะกว่าจะประกวดอ่ะ
อืม
มันก็ค่อยๆดีกว่า
เนาะก็จะเห็นแบบว่าหลายๆคนยังคงเป็น pattern อยู่
แสดงว่าวันนี้มี battle อยู่ใช่ไหมคะ
เยอะเยอะมากเลยทำไงดี
น่าตื่นเต้น เพราะว่ามันยังฟันขาดไม่ได้ว่าใครจะมง
ค่ะ อ่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาไปชม Miss Tiffany Universe ในรอบนางนพมาศกันนะคะ จัดที่ Central World เลยวันนี้ แล้วก็จะมีคนที่ได้รับรางวัลเนี่ย ก็จะได้fast track เข้าไปเลยนะคะ เป็น สิบเอ็ด คนสุดท้ายกันไปเลยนะคะ ก็ไปดูกันค่ะว่าวันนี้ใครจะได้รับรางวัลแล้ว เราจะไปสัมภาษณ์พี่ๆ influencer แล้วก็น้องๆนางงามว่ารู้สึกยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างจัดด้วยนะคะ
ในฐานะที่คุณเป็นคนไทย คุณจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีการลอยกระทงนี้ไว้อย่างไร โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมครับ
การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะ โดยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งร็อกก็ได้ทำไปเมื่อวานนั่นก็คือการลอยกระทงออนไลน์ค่ะ ซึ่งออนไลน์เป็นสื่อโซเชียลมีเดียที่มีอิทธิพลมากในตอนนี้ดังนั้นนะคะร็อกอยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะ ใช้สื่อโซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือการลอยกระทงออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามเดียวกันนะครับ
ค่ะสำหรับตัวตาลแล้วตาลอยากรณรงค์ในเรื่องของหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวค่ะเพราะอะไรน่ะเหรอคะเพราะว่าถ้าเราทุกคนถือกระทงไปลอยกระทงทั้งหมดแม่น้ำก็จะเน่าเสียกันหมดแต่ถ้าหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวก็จะได้ร่วมมีความสุขไปในครอบครัวด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข สิบห้า ครับ คุณอภัสราหมื่นน้อย แสดงความยินดีด้วยนะครับกับ สาวงามของเรานะครับ นั่นหมายความว่าเธอจะเป็นผู้ที่เข้าสู่รอบ สิบเอ็ด คนสุดท้ายทันทีนะครับ และได้รับรางวัลนะครับ สามหมื่น บาทไปครองด้วยเช่นกันนะครับในวันนี้นะฮะ เอาละครับ นี้นะครับ คุณอภัสราครับ
อแมนด้านะครับวันนี้มันเป็นยากไหมคะกับสามสิบสาวงาม
อุ้ยบอกว่ายากมากๆเลยค่ะ เขียนเลขไปแล้วก็เขียนกลับมาวนไปวนมานั่งดู iPad ก็คือทุกคนสวยจริงๆ แล้วก็ทุกคนเนี่ยทำได้ดีจริงๆค่ะ เห็นได้ถึงความตั้งใจเวลาเดินออกมา แล้วก็พยายามสบตากรรมการทุกคน แล้วก็จริงๆก็ดีใจกับทุกคนค่ะ ทุกคนทำได้ดีมาก
ค่ะตาลก็ขอให้แฟนๆทางบ้านนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับตาลด้วยนะคะ MissTiffanyUniverse หมายเลขที่ สิบห้า ค่ะอภัสราหมื่นน้อย แล้วก็อีกพี่ๆทั้ง ยี่สิบเก้า สาวงามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะน้องตาล
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ จนแบบว่าน้ำตาตัวเองไหลเลย คือเราก็กดดันตัวเองด้วย
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าพอประกาศชื่อเรามาก็คือแบบว่าโอ๊ยดีใจมาก แต่ก็อยากขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ
ค่ะ
ที่เลือกตาลให้เป็นนางนพมาศของทิฟฟานี่ค่ะ
แล้วปี สองพันสิบแปดปะหนูก็ได้รางวัลที่เซ็นทรัลเวิลด์ปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูได้
อ่ะ
red carpet ที่เดินพรมแดงค่ะหนูหนูว่าหนูเองน่าจะถูกกับเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ค่ะ
<chuckles>
รู้สึกเหมือนเดจาวูไหม
ได้เลยค่ะ แต่ว่าหนูอยากให้ทิฟฟานี่มาจัดที่นี่ค่ะเผื่อหนูจะได้อีกนะ
<laughs> เนาะหนูก็ต้องฝึกต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ ตามฝึกแน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะได้ถึงแม้เข้าไปแล้ว
อืม
แต่เราก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ
เนาะฝากฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ยังไงตาลก็ฝากแฟนๆนะคะ ช่วยเชียร์ตาลนะคะ หมายเลข สิบห้า ค่ะ อภัสราหมื่นน้อยนะคะ
อืม
ในวันตัดสินวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ตอนนี้เป็น สิบเอ็ด คนสุดท้ายไปแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็น สิบเอ็ด คนสุดท้ายแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะน้องล็อก
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้าง คนแบบน้องล็อกน้องล็อกเต็มไลฟ์พี่เลย
โอ้ก็ดีใจขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยเชียร์และคอยเป็นกำลังใจให้หนูตลอด
ค่ะ อืม
คือแบบว่าไม่ได้มียังไม่ได้จับโทรศัพท์เลยยังไม่ได้ไปดูไลฟ์เลย
ค่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าถึงเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
อืม จะบอกให้ว่าน้องพัฒนาตั้งแต่วันออดิชั่นที่พี่ถาม
ค่ะ
คำถามและการพูดของน้องวันนี้ขึ้นไปบนเวทีอ่ะทำให้รู้แล้วว่าเรามีการพัฒนาเกิดขึ้น
ขอบคุณค่ะค่ะ
รู้สึกปะกลับไปพัฒนาอะไรบ้างคะกับการพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยคนชอบบอกว่าน้องเอิงเอยหรือตอบเป็น pattern ก็แล้วแต่มีอะไรจะบอกผู้ชมบ้างคะ
สำหรับหนูนะคะ หนูก็ไม่ได้เน้นเป็นท่องจำหรือว่าอ่าน
อ่าค่ะ ค่ะ
หรือว่าอ่านแล้วจำเอาหนูเน้นอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็
ค่ะ
เน้นจับใจความแล้วก็สรุปเอาเป็นตัวของตัวเราที่สุดอะค่ะ
ค่ะ อืม เนาะ
เอาบทความในนั้นถึงแม้ว่าเราจะอ่านมาเยอะขนาดไหนสุดท้ายเรามาอยู่บนเวทีอะค่ะ เราก็คือต้องเป็นตัวเราให้มากที่สุดค่ะ
พี่ถามหน่อยกดดันเพิ่มขึ้นปะทั้งที่มันเริ่มประกวดแล้วหนูก็กราฟพุ่งพุ่งพุ่งคือคนชอบบอกว่าล็อกก่อก็เป็น pattern แหละ แต่ว่าจริงๆแล้วความจริงแล้วน้องกราฟพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นน่ะรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ หลาย ๆ คนก็คือแบบ เขาถามถามตลอดหนูตลอดเลยว่ากดดันไหมอะไรเงี้ยเอาคือจริงๆหนูก็คือมันกดดันค่ะ
อืม ค่ะ
แต่หนูเอาแรงกดดันตรงนั้นมาเป็นแรงผลักดันให้กับตัวเองในการสู้ในการประกวดในทุกๆวันเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องล้อเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่จ๋า วันนี้ next level ข้ามไปถึงไหนแล้วคะ
ก็จริงๆ <laughs> ไม่ได้ข้าม
ค่ะ
ไม่ได้ข้ามอะไรนะ แต่แค่ปรับ
ค่ะ
ในเรื่องของทัศนคติของคนที่จะเป็นนางงาม
ค่ะ
เหมือนทุกครั้งที่พูดนะก็คือว่าความที่จะเป็นคนดีและเพื่อสังคมอ่ะมันอาจจะต้องคิดกันตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็น
ค่ะ
social motivator ก็ต้องมาจากสิ่งที่เราถนัด
ค่ะ
สิ่งที่เราเป็น แล้วก็สิ่งที่เราคิดว่าเราจะสร้างให้กับสังคมได้ยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะความสวยอย่างเดียวก็ไม่พอ
หนูถามหน่อย มีคนจะถามว่าคนมงจะเป็นรูปแบบเดิมแบบทุกปีหรือเปล่าหรือว่า
ทุกปีคืออะไร
อ่า
ไม่เหมือนกันสักปี
ค่ะ ค่ะ
แต่ละปีเราก็สร้างความแตกต่างให้เอ่อเอ่อนางงามแต่ละปีอยู่ที่คนนั้นเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
pull it out ออกมาแล้วได้คนแต่ละคนมีดีต่างกันเพราะฉะนั้นทุกปีก็ต่างกัน
ค่ะ
แล้วคนก็จะมองว่ามิสทิฟฟานี่จะ type เดิมไหม เอาจริงๆ แต่อีกอันหนึ่งอ่ะการจะก้าวไปอยู่ในใน next level หรือในในโลกปัจจุบันเนี่ยจะมองว่าเขาคงไม่ใช่ได้แค่สวยแล้วแหละเขาจะต้องมีอะไรที่ดีกว่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เราเราเห็นได้ชัดเลยว่านางงามทุกๆคนมีศักยภาพค่ะ
ค่ะ ขออีกหนึ่งคำถามค่ะ Miss Tiffany Show dot com ที่จะไปตามตัวน้องๆอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ฟรีหรือเสียเงินคะ
เสียเงิน สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า ค่ะ
ค่ะ เสียเงินน้อยมากสองร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
บาท เข้าไปตามน้องๆได้ ไปให้บิ๊กบิ๊กโหวตได้
ค่ะ อ่า
แล้วก็โหวตเนี่ยเขาก็จะได้เป็น Miss Popular แล้วก็เป็น
ค่ะ
Fast Track ของในวันสุดท้ายด้วยในหนึ่งในสิบคนสุดท้ายด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่จ๋า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบป้าจี้คะ นางนพมาศวันนี้ ป้าเห็นออร่าคนมงหรือยังคะ
ค่ะ เห็นออร่าคนมงไหม มันยังก็สิ้นเดือนน่ะกว่าจะประกวดอ่ะ
อืม
มันก็ค่อยๆดีกว่า ค่อยๆ แต่ละคนค่อยๆ ฉายแสง ฉายแสงดีขึ้นดีขึ้นนะคะ อย่างที่คณะกรรมการว่าต้องปรับปรุงแก้ไขยังไง ก็ยังต้องมี beauty mom ทั้งสามท่านนั่นแหละ
อ่า
กว่าจะขัดเกลากว่าจะมงถึงวันนั้นที่ว่าก็จะเห็นเลยอ่ะ จะชัดเจน แต่วันนี้
แล้วตัวเต็งยังเป็นคนตัวเต็งอยู่ปะก็ยังเป็นเต็งอยู่เนาะ
ถามว่าตัวเต็งก็ยังแบบ ก็ยังเขาเขามีประสบการณ์เขารู้ไงว่าต้องทำแบบไหนอะไรยังไงอ่ะก็ยังถือว่าเต็งอ่ะ
ค่ะ เนาะ ขอบคุณมากค่ะป้าจี้
ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่วันเนี้ยพี่เห็นหรือยังคะว่าใครที่จะสามารถสวมมงกุฎได้
โอ้วันนี้เนี่ยเรื่องเอาจริงๆนะพอเราเห็นกันหน้างานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอบยากมากๆเพราะทุกคนเนี่ยมีศักยภาพจริงๆ
ค่ะ
เหมือนที่คุณอาริสาคุณจ๋าพูดนะเขาบอกว่า
ค่ะ
คนที่เป็นนางงาม
ค่ะ
วันนี้เราไม่ได้มาเพื่อแสดงหาความเท่าเทียมที่นั่งฟังตอนปฐมนิเทศนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณจ๋าก็บอกว่าวันนี้ you จะต้องเป็นมากกว่านั้น you ต้องเป็น
ค่ะ
social motivator
ค่ะ
เป็นคนที่สื่อนำคนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
อืม อ่า
ซึ่งวันนี้มันถึงเป็น next level
ค่ะ
พี่เลยมีความรู้สึกว่ามันมี element หลายอย่างมากกว่าความสวยมากกว่าบุคลิกภาพ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันต้อง complex กว่านี้
อืม
ซึ่งพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า มีหลายคนมากที่มีศักยภาพพร้อมที่จะเป็นนางงาม แต่วันสุดท้ายวัน final
ค่ะ
จะเป็นวันตัดสินเนาะเราถึงจะรู้ว่าใครจะมงลง
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะน้ำเย็นค่ะ วันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีว่างจัดนะคะ แต่ว่างจัดอันนี้พี่น้ำเย็นพี่น้ำเย็นวันนี้พี่เห็นคนมงหรือยัง
ค่ะสวัสดีมากจัด เห็นแล้วค่ะ
อุ้ยแม่เอาดี
ก็เอางี้ดีกว่าเราไม่ตอบดีกว่าว่าใครมง
ๆค่ะ
แต่เราจะตอบว่าคนสามสี่ห้าคนเนี้ย
อ่ะ อืม
มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในรอบลึกแล้วเรียบร้อย เพราะว่ากรรมการเขามองโดยภาพรวมอย่าลืมนะคะว่ามิสทิฟฟานี่เนี่ยหรือเวทีการประกวดนางงามไม่ได้หาแค่คนที่
อืม ค่ะ
speech เก่งที่สุด
อ่า
หรือคนเดินดีที่สุด
ค่ะ
หรือคนสวยที่สุดแต่เขาต้องการคนที่ภาพองค์รวมหรือ
ค่ะ
total look ดูดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
เหมือนอย่างที่ด็อกเออเหมือนอย่างที่ป้าตือบอกถูกไหมบางคนมาสวยหมดแต่ตายผม
ค่ะ
บางคนมาเดินมาดีแต่ตายคำถามตายคำตอบ
อืม เดิน อ่าบางคนสวยมากเดินมาขย่มขย่มเห็นหลายคนนะแม่นะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะบอกว่าให้กำลังใจน้องๆทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เห็นแล้วเรียบร้อยว่าใครที่เข้าสิบและใครที่เข้าสามแน่นอนค่ะ
ว้า ว ขอบคุณมากค่ะพี่น้ำเย็นขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเอส
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
มอน วันนี้เห็นน้องๆที่จะมีออร่าคนมงหรือยังคะ
ก็ยังยังไม่เห็นใครที่แบบพุ่งแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้น้องๆพัฒนาให้มากกว่านี้เพราะว่าปีนี้มัน
ค่ะ ค่ะ
the next level อ่ะเอออยากเห็นใครที่มันแบบเดินมาแล้วใช่เลยอย่างเงี้ยแต่ปีนี้ก็ยังยังไม่เห็นใครที่แบบ
อืม ค่ะ
shining มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเลยสนุกไงคะ
มันเลยสนุกไงมันเลยลุ้นว่าใครวะปีนี้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้น้องๆแบบว่าวันไหนที่ออกสื่อวันไหนที่สื่อมาเยอะอยากให้ตัวเอง
อ่า อ่า
shining ให้มากที่สุด
ค่ะ
ส่งพลังให้ออกมาให้มากที่สุดเพราะว่าคนก็จะได้เห็น
ค่ะ
ได้ในทุกๆรอบว่าเออน้องคนนี้แบบเหมาะสมที่จะได้อะไรอย่างเงี้ยแล้ววัน final เนี่ย ทุกคนเตรียมตัวมาเฉพาะวัน final อ่ะหนูอยากให้ทุกคนเตรียมตัวมาทุกๆรอบ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเอสมอนขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ปอเปียะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกขนลุกเนาะหลาย ๆคนก็ทำออกมาได้ดี
อืม
แต่ว่าเรายังอยากเห็นธรรมชาติที่มันเป็น next level ของความเป็นสาวประเภทสองมากกว่านี้
ค่ะ อืม
คือวันนี้เราเห็นหลาย ๆ คนก็ยังคงตีความทิฟฟานี่ว่าแบบสวยแพง สวย clean สวยแบบ ไม่กล้าแสดงความเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
หรือแบบว่าปลดปล่อยความมั่นใจออกมาเนาะเราจะเห็นแบบว่าหลาย
ค่ะ
ๆ คนยังคงเป็น pattern อยู่
แสดงว่าวันนี้มี battle อยู่ใช่ไหมคะ
เยอะเยอะมากเลยทำไงดี
วันนี้แหละเขาจะได้กลับไป groom ตัวเองเนาะ
แต่ว่ายังมีเวลาอยู่
ให้แบบ อ่ายังมีเวลาอยู่เนาะ
อืม
วันนี้พี่เชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อันนี้คนที่เรารู้สึกแบบว้าวแล้วก็โดดเด่นนะคือเบสหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ย
อ่า เบสจีธรรมศาสตร์ อืม
เวสหรอวันนี้เบาจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะบอกว่าน้องตรงกับคำว่าชุดไทยจักรีนะ
อ่าค่ะ
เออนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่เปาะเปี๊ยะขอบคุณค่ะ
ได้เลย อ ย่าลืมนะคะสาวงามก็คือไปทลายกำแพงกรอบ
อ่า
การเป็นแบบการตอบคำถามแบบนางงามแบบเดิมๆนะคะนะฮะต้องติดตามกันนะ
นางงาม ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แบรนด์ตันค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เห็นออร่าคนที่จะมงหรือยัง
เอ่อจริงๆหลายคนเอ่อน่าสนใจวันนี้ใช่
ค่ะ
แต่ว่าก็การประกวดปีนี้มันน่าตื่นเต้น เพราะว่ามันยังฟันขาดไม่ได้ว่าใครจะมง
ค่ะ อ่า
เพราะแต่ละคนคือมีความสวยที่มันแบบว่าแตกต่างกันแล้วก็ความมั่นใจอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
ตัวเต็งหลาย ๆ คนก็มีจุดบกพร่องอยู่
ค่ะ
ดังนั้นมันจะทำให้การประกวดสนุก
ค่ะ
อ่าเราก็ต้องลุ้นกันครับว่าปีนี้เนี่ยใครที่จะแบบว่าเอ่อฉดเขาเรียกว่าอะไรเฉิดฉายแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าเอาตัวเองเนี่ยไปคว้ามงให้ได้ให้ได้แบบว่าสง่างาม
อ่า
เพราะปีนี้เนี่ยด้วยความที่โซเชียลเน็ตเวิร์กมันค่อนข้างเข้าถึงกองประกวดได้ง่ายมาก
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น
ค่ะ
ใครที่ประกวดแล้วชนะเนี่ยต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แน่นอน
ค่ะค่ะ
สำหรับปีนี้ก็ต้องรอดูกันว่าปีนี้จะเป็น
อืม
new face ไหม หรือว่าเป็นคนที่เราเคยเห็นเห็นกันอยู่
อ่า ค่ะ
ใช่
แสดงว่าวันนี้ตัวเต็งก็อาจจะไม่เต็งเสมอไปแล้ว
ก็ตัวเต็งจริง ๆ ตอนแรกถ้า outstanding แบบ
ค่ะ
ที่เห็นเลยว่า เอ้ยเขามีออร่ามาก
ค่ะ
ๆ ก็คือน้องร็อก
น้องร็อกค่ะ
เป็นเป็น base อยู่แล้วเพราะว่าเขาเขาสวยมากแล้วก็เอ่อเขาเป็นรองรองหนึ่งเนาะรองหนึ่ง
ค่ะ ลองหนึ่งปีโดชิโยชิ
อ่า แต่ปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ตอนมาประกวดวันนี้เนี่ย ต้องบอกได้เลยว่าพลังงานแล้วก็ความสวยของอีกหลายคนน่ะ
ค่ะ
เบอร์สิบหกเบอร์ยี่สิบเอ็ดโอ้โห สวยมากแล้วก็
ค่ะน้องวันยี่สิบเอ็ดสวยมาก แล้ว speed ดีมาก
แล้วก็แล้วก็แต่ละคนเนี่ย ยังมีอีกหลายคนที่แบบความสวยอาจจะไม่ได้แบบว่าเอ่อโดดเด่นหรือเขาอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
อืม แต่ความสวยเขาโดดเด่นก็มี
ค่ะ
แล้วก็ความสวยโดดเด่นพร้อมกับ speech และพลังงานมาพร้อมกันเลยก็มีวันนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม ตามนะครับ
พี่ไบรอันฝากถึงเวทีของพี่ไบรอันหน่อยค่ะ
Miss Fabulous นะครับผมก็จะเป็นเวทีน้องใหม่ที่เป็นรูปแบบใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าจะจัดเป็นแบบเรียลิตี้
อ่าค่ะ ค่ะ อืม เรียลลิตี้คือไปอยู่ด้วยกันเลยปะคะ หรือไม่แบบ
ใช่ใช่ไปไปอยู่ด้วยกัน
บ้านในเอฟอย่างเงี้ยหรอ
ประมาณนั้นแต่ไม่ถึงกับขั้นแบบว่าสด
ค่ะ อืม
คล้ายๆกับ Asia Next Top Model พวกอารมณ์แบบประมาณนั้นให้มันสนุกหน่อย
Oh my god แล้วสรุปพี่จะส่งคนที่มงขุนเอ่อไปส่งเวทีไหนบอกได้ยัง
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเรามีหนึ่งเวทีในใจที่เราอยากจะส่งแต่ทีนี้ด้วยความที่เราอยากให้เวทีมีผู้เข้าประกวดที่สนุก
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราเปิดโอกาสให้กับเอ่อ transgender เข้ามาด้วย
อุ้ยจริงเหรอคะแสดงว่าก็จะส่งไปหลาย ๆกระจายอ่า
แล้วแต่แล้วแต่คนชนะเป็นใคร
อ๋อ แม
คนช่นะเป็นใครเราก็จะไปส่งตามบริบทของคนชนะที่เขาอยากจะไป
ค่ะ
แล้วก็ที่เขาเป็น
ค่ะ ค่ะ แสดงอุ้ยน่าติดตามจัดที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่
เอ่อเบื้องต้นจัดเก็บตัวที่เชียงใหม่ครับ
หนูขอไปทำข่าวด้วยได้ไหมคะ
โอ้ ได้ถ้าไปได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ไบรอันขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ